สวัสดีค่ะพบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ คือคิดถึงเพื่อนๆมากเพื่อนๆบอกว่าเมื่อไหร่จะอัดคลิปพี่ๆบอกว่าเมื่อไหร่จะอัดคลิปวันนี้นะคะมุกมาอัดคลิปไปแล้วนะคะขอจัดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค คือวันนี้คลิปอ่ะ คือมุกอ่ะเพิ่งมีโอกาสได้ดู F4 ย้อนหลังค่ะเพื่อนๆเพราะว่างานเยอะจริงๆงานเยอะ งานลาดงานหลวงเยอะมาก คือ อยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าไม่มาอัดคลิป ความจริงนี่นะคือมันนอนไม่หลับจริงๆเพื่อนๆคือมันเป็นฉากที่อยู่ใน F4 อ่ะ ไม่รู้เพื่อนๆสังเกตไหมนะว่า เนี่ยเป็นฉากที่ว่าแบบMJ เนี่ย MJ กับกวิน
แม่งเพี้ยนอะไรของแม่งเนี่ย
เขามีปาร์ตี้ที่สระเขามีปาร์ตี้ที่สระค่ะสระน้ำ
น้ำท่วมหมดโรงเรียนแล้ว
น้องวิน เพื่อนๆน้องวินหล่อมาก
กวินอะ สนใจเขาบ้าง กินไหมคะ
จะป้อนเหรอคะ
คือแล้วเพื่อนๆดู แล้วคือ แม่จิ้นได้ไง แม่จิ้นได้ไงกวินจะจุ๊บอยู่แล้ว คือไทม์ก็มาต่อย รุ่นน้องตกสระกวินก็ไม่ได้จุ๊บกับผู้หญิงคนนี้ แล้วเหมือนแม่มันคือแบบไม่ให้มันฟินแม่มันจิ้นได้ยังไง มันขัดจังหวะชัดๆเห็นไหมซึ่งต้องทำให้กวินหันไปเล่ไง แม่งวิทย์มึงขัดจังหวะอีกแล้ว
มึงมีสมองไว้ขั้นกูเดียว
ไม่ได้จริงๆเพื่อนๆ
อย่างนี้มันก็ไม่ลาออกแล้วพี่ ตามมันเมื่อแล้วพี่แต่พี่เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ
คือจังหวะมันจิ้นมากเลยจริงๆขนาด F4 นะเนี่ยอย่างจิ้นได้
ตั้งเยอะทำไมมึงไม่ทำ ใจเย็นดิวะ มึงดูพวกแม่งทำดิ ทำแต่อะไรทุเรศทุเรศ เล่นเลยเป็นเหี้ยอะไรของมันวะ ยุ่งไม่รู้เรื่อง อ๋อ
แล้วเพื่อนๆฟังตอนน้องวินพูดนะ
เรื่องนี้เหรอวะ
ใบกะโหลเหลือเกิน
แต่เอาจริงนะเว้ย
ใบกะโหลเหลือเกิน
มึงก็ทำเกินไปปะวะไอ้ไทม์ มึงไม่เคยให้ใบแดงผู้หญิงคนไหนเลยนะเว้ย ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวเอง มึงก็รู้สึกใช่ปะ ว่ารอบนี้มึงทำหนักเกินไป จริงป้ายกวิน
คุณไทม์คะ
โอ้ย
คุณผู้หญิงกลับจากสิงคโปร์แล้วนะคะ คุณไทม์ไปเตรียมตัวได้แล้วค่ะ
น่ากลัวที่สุดเลย จังหวะ
กับคนที่เป็นศัตรูกับเรา
โอ้โห
มันไม่มีอะไรมากไปแล้วเพื่อน
ซอย โอ้ยแม่เอ้ยเจียดไล่ไปกันทีหนึ่ง เดินเอาจริงๆเอาจริงๆเดินผ่านไปเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องไปเถกไล่คนใส่เสื้อแดงหรอก เอาด้า
มึงก็เงียบไปนะไอ้กวิน ไม่ช่วยกูพูดเลย พูดไปก็เท่านั้นปะวะ ถึงกูจะเห็นด้วยกับมึงเนี่ย แต่มึงเคยเห็นใครห้ามมันได้เหรอ มึงก็รู้ ว่าตระกูลปรมาอนันต์น่ะ พิเศษยิ่งกว่าใคร
ถึงกูจะเห็นด้วยกับมึงแต่ใครจะห้ามมันได้ ดูเลยหรอกเนี่ยมันคล้ายๆกับ เพราะเราคู่กันนะคะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆอ่ะคิดแบบมุกไหมตอนดู F4 ฉากเนี้ยใครคิดเหมือนมุกบ้างนะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ